คันขายย่อยนำบ้านแม่ขายเท่าใด
โลละ 400 โลละ
400
450
คันแม่นว่าแม่ค้ามา
300 บาง 300 หรือ 250 มันจะมี
อยู่กับหลายหน่อยบ่
จ้ะ มันจะมีอันแบบ ถ้ามันหลายเขาก็ว่ามันหลาย เขาก็เอาลง 250 ถ้ามันอันนั่นเขาก็เอาให้เฮา 300 จั่งซี้ เพียงแต่ว่ามันได้ราคาน้อยเท่านั้นล่ะ คันเฮาบ่ว่าได้ราคาน้อยก็โอเคอยู่ แต่ว่าเว้าพูดถึงเว้าน่ะ มันก็ไคกว่าอันจิ้งหรีดอยู่เด้
ไคกว่าจิ้งหรีดอยู่แม่นบ่
เพราะว่ามันบ่ได้ซื้อหัวอาหาร
เออ บ่ซื้อแต่เฮาก็ต้องปลูกหญ้านี่แหล้ว
แม่น ปลูกหญ้ามันก็ไคกว่าเฮาซื้ออยู่เด้ หัวอาหารมัน
แพงเนาะ
630
สวัสดีครับพี่น้องครับ ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอินเตอร์ฟาร์มทีวีนะครับผม สำหรับ EP นี้นะครับ มีพาพี่น้องมาที่ยูโรฟาร์มนะฮะ บ้านโนนสำราญ ตำบลตาดทอง อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานีนะครับ เป็นฟาร์มของคุณแม่แดงนะฮะ เคยมาถ่ายทำแล้วรอบหนึ่ง แต่ว่ารอบนี้เฮาจะมาอัปเดตกันว่ามีความเปลี่ยนแปลงจั่งใดนะครับ เพราะว่าหลายๆ หม่องหลายๆ บ่อนเพิ่นก็เลิกเลี้ยงในส่วนของตั๊กแตนกันไปนะครับ ประสบปัญหาหลายอย่างหลายแนว มื้อนี้เฮาจะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ สอบถามว่า ณ ปัจจุบันนะครับ เฮาปรับตัวจั่งใดสำหรับตลาดตั๊กแตนที่นะครับ เรียกได้ว่าหลายคนก็อาจจะบอกได้ว่าเป็นขาลงก็ได้นะฮะ มาเว้ามาจากันนะครับ ถือว่ามาเยี่ยมมายามกันก็ได้นะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเว้าจานะครับ ถ่ายทอดรายละเอียดในการบริหารจัดการฟาร์มสำหรับยูโรฟาร์มกับคุณแม่แดง คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่กับคุณแม่แดงนะครับ แม่ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
แม่มาฮอดมื้อนี้โดนปานใดแล้ว เฮาเลี้ยงมานี่แหม
ได้จักเดือนแล้วฮะ
สิพอปีแล้วไป
พอแล้ว สิพอแล้วเด้ สิพอแล้ว
โอ้ โดนเติบแล้วเด้เนาะ
แม่น
แต่มารอบก่อนก็หลายเดือนแล้ว อันมาช่วงนี้นี่ คือว่ามันลงคักแท้แม่ มันปัญหามันอีหยังแหน่ตั้งแต่แรกมาฮอดมื้อนี้ เว้าสู่พี่น้องฟังแหน่แม่
มันนั่น บ่แม่น สงสัยสิคนเลี้ยงหลายนะ คนเลี้ยงหลายมันก็เลย กระแสตอบรับมันต่างคนต่างเลี้ยงแหม อยู่บ้านแหม
คนเลี้ยงหลาย
แม่น เลี้ยงหลายเด้อยู่บ้าน
โอ้ ในบ้านเฮาก็เลี้ยงหลาย
แม่นจ้า เลี้ยงแบบเป๊ะ เกือบแม่นตู้เฮือนเลยล่ะ
ตั้งแต่กี้นี่เฮาได้ขายไข่
โลละหมื่น
แล้วมาพักนี่เด้แม่
โลละ 5,000 หรือ 4,000
น้อยลง
น้อย น้อยเลยล่ะ
ก็ถัวเฉลี่ยแต่กี้เฮาขายขีดละ 1,000 เดี๋ยวนี้ก็สิเป็น 500
400 500
โอ้ ถือว่าลดลงเป็นตาตกใจเลย
โอ้ ลดลงหลาย ตั้งแต่อันตั๊กแตนก็ได้ขาย แต่กี้ขายโลละ 600 แม่นบ่ เดี๋ยวนี้โลละ 400
หลังๆ มานี่เฮาได้ขายไข่แหน่บ่แม่
ก็ได้ขายอยู่ แต่ว่าก็บ่ค่อยได้ขาย เพราะว่ามันมีต่างคนต่างมี
ผู้ใดเขาเจ้าก็เอาไข่เองได้
แม่นจ้ะ
แล้วก็เดี๋ยวนี้มันวิวัฒนาการคือโลกอินเทอร์เน็ต มันมีคนก็เรียนรู้จากนั้นนำเนาะ
แม่นจ้ะ แม่น
แม่คิดว่าตลาดไข่นี่ มันสิตันบ่ เอาเฉพาะไข่ก่อนนี่
ถ้าว่าตันน่ะ มันบ่ตันดอก แต่ว่ามันหังเป็นจั่งใดล่ะ มันจะลดราคาลง
คนผู้เขาเจ้าเลิกเลี้ยงกันหลายนี่ มันเกิดจากสาเหตุหยังแม่
เรื่องของเรื่องมันก็ เขาเจ้าก็หาหญ้ายากนำ เขาเจ้าบ่มีบ่อนหญ้าแหม บ่อนหญ้า บ่อนหยัง
ผู้บ่มีหญ้านี่เป็นปัญหาเลยว่าซั่นเถาะ
แม่นจ้า แม่น บ่มีหญ้านี่เป็นปัญหา ของแม่บัดเลี้ยงมีไว้หลังบ้านหลังฟาร์ม มันเลยสำบาย
ของเฮาใช้หญ้าหยังแน่นี่แม่
หญ้าเนเปียร์ ท้ายเคียน หญ้าหวานอิสราเอล แล้วก็ใบตองบ้านเฮานี่ละ ใบตองกล้วยบ้านเฮานี่ละ
ก็ถือว่าเฮามีหญ้าเป็นของเจ้าของ
แม่นจ้า
บ่ได้ไปหาจากแหล่งธรรมชาติเนาะ
บ่จ้า
ช่วงนี้แฮ่งหน้าแล้งบาดนี้
จ้า แหล่งธรรมชาติบ่มีดอกหน้าแล้งเดี๋ยวนี้
แสดงว่าซุมเขาเจ้าเซาเลี้ยงส่วนมากเขาเจ้าก็อึดหญ้า
แม่นจ้า แม่น แม่น
โอ้ ฉะนั้นแล้วคันคิดว่าสิเลี้ยงแนวนี้นี่ ต้องมีหญ้า
เฮาต้องปลูกหญ้าไว้ แล้วก็มีน้ำ น้ำดี น้ำให้มัน ให้หญ้าเฮาบ่แห้งบ่แล้งแหม
โอ้ เบิ่งครับพี่น้องครับ ตอนนี้หุ่นนี่อายุหลายปานใดแล้วแม่นี่
3 ถึง 4 อาทิตย์นี่ล่ะ เอ้ย 3 อาทิตย์ 3 อาทิตย์เพราะว่าทันได้พอเดือน
3 อาทิตย์ หัวแต่ใส่เสื้อเกราะเนาะ แม่ก็ได้เฮ็ดอันนี้ไว้ แต่กี้คือบ่เห็น
มันนั่น ซอยมันออกกำลังกายแหม มันก็สิใหญ่ มันวิวัฒนาการของมันใหญ่ไวกว่าซุเทื่ออยู่
โอ้ ถ้ามีหม่องโหน คันมีหม่องจับ
แม่น หม่องเฮาปีนป่ายเขา คือเฮายามเฮาออกกำลังกายนั่นล่ะ <laughs> เขาออกกำลังกาย ให้เขาเกาะ
มันกัดกันแน่บ่แม่ซุมื้อนี้
มันก็กัด มีกัดอยู่เดะจ้ะ
โอ้ เบิ่งพี่น้องครับ เพิ่นก็เฮ็ดคอก อันนี้ติดดินเนาะแม่เนาะ
แม่น ติดดิน
แต่ว่าซุมื้อนี้ปัญหาเรื่องมดเรื่องแมงเฮาก็แก้ไขได้หมดละ
บ่มีปานใดดอก แต่ว่ามันจะมีอยู่มดน้อยๆ มันบ่เป็นปัญหาดอกมดน้อยๆ แต่อย่าให้มา มดแดงทรายอย่าให้มา
เฮาก็เบิ่งเอาทางนอก
จ้ะ เพราะว่ามันบ่มีละบัดนี้
มีแต่หญ้าที่เฮาปลูกโดยเฉพาะเลยแม่นบ่ ที่เฮาใช้อยู่ซุมื้อนี้
จ้า จ้า หญ้าเจ้าของปลูก
แม่ เดี๋ยวนี้โตแม่ขายจั่งใดโตมันน่ะ
ขายโตน่ะโลละ 400 จ้ะ
โลละ 400
จ้า จาก 600
อุ้ย มันก็สวยหน้าปานหางแง้แต่บัดเนี่ย
คือกันแล้วก็ไข่น่ะจ้ะ ไข่เห็นบ่ โลละหมื่น มาตกมาโลละ 4,000 5,000
ไข่นี่ มันราคามันลงคัก โตนี่แม่ว่ามันสิเป็นจั่งใด เอ้า คิดว่าตามคำนวณ
ก็สิอยู่ระยะนี้ล่ะจ้ะ สิยั้งอยู่ระยะนี้ล่ะ
แต่เดี๋ยวนี้คนก็เซาเลี้ยงกันหลาย ช่วงหนึ่งเป็นกระแสมาบักแฮงเลย
มาแฮง มาแฮงอีหลี
จนว่า โอ้ย สิขายผู้ใดผู้นั้นก็มี ผู้นี้ก็มี ว่าจั่งซี้เนาะ
จ้ะ
บัดนี้การทำตลาดตอนนี้แม่เฮ็ดจั่งใด
บางครั้งก็ขายอยู่นำบ้าน บางครั้งก็ขายส่งจ้ะ ขายส่งนำ มันจะบางเจ้าเขาก็สิให้เฮา 250 บางเจ้าก็ให้ 300
โอ้
แล้วแต่เฮาตีตลาดเอาเด้
อันนี้หมายถึงว่าขายส่งนี่ แม่ค้าเพิ่นมารับบ่ครับ
แม่นจ้ะ มาเอาอยู่บ้านเฮา มาเอาอยู่เฮือนเฮา
แม่ค้าตลาดนี่บ่ครับตลาดนัดเฮานี่เนาะ
แม่น จ้ะ ตลาด
เขาเจ้าไปทอดขาย
จ้ะ
โอ้ กะคันขายย่อยนำบ้านแม่ขายเท่าใด
โลละ 400 โลละ
400
450
คันแม่นว่าแม่ค้ามา
300 บาง 300 หรือ 250 มันจะมี
อยู่กับหลายหน่อยบ่
จ้ะ มันจะมีอันแบบ ถ้ามันหลายเขาก็ว่ามันหลาย เขาก็เอาลง 250 ถ้ามันอันนั่นเขาก็เอาให้เฮา 300 จั่งซี้
อ๋อ มันเป็นตลาดแมงเนาะ
จ้ะ
ก็ถือว่าไปได้เรื่อยๆ อยู่
ก็ไปได้อยู่ ก็ว่าจะเฮ็ดไปเรื่อยๆ ล่ะจ้ะ ก็ไคก็บ่มีงานทำ
เฮาก็อยู่บ้านก็บ่ถือว่าหนักเนาะแม่เนาะ
บ่จ้ะ แม่บ่หนักดอก แต่พ่อหนัก
<laughs> หนักนำเกี่ยวหญ้า
จ้า
โอ้ ปัญหาก็เรื่องการเลี้ยงนี่ก็คือตัดไปได้เลย
จ้า
ก็มาถึงมื้อนี้เฮาก็ถือว่าเรียนรู้กับเพิ่นได้พอสมควรแล้ว
จ้า เรียนรู้ ฮู้จักคักแล้ว
สรุปแล้ว หุ่นหนึ่งจักมื้อมันได้ทำตลาดเรื่องโตเนี่ย
เดือน ของแม่น่ะเดือน บางเทื่อก็บ่พอเดือน นี่เห็นบ่นี่ บ่พอเดือนนี่ นี่มันเกิดขึ้นปีกแล้ว เห็นบ่นี่
30 มื้อนี่ได้ออกแล้ววันเถาะ
แม่นจ้ะ
ก่อนสิออกนี่แม่เอาไข่จักเทื่อ
เทื่อเดียวเดี๋ยวนี้ แต่กี้เอาจนตาย <laughs> เอาเทื่อเดียว เอาแต่ให้เจ้าของ ถ้ามีคนสั่งเขาก็เอา แบ่งให้เขาเจ้านำจั่งซี้
โอ้ แต่กี้นี่มันไข่มันเป็นราคา
แม่น
เฮาเลยเอาไข่หลาย
แม่นจ้ะ
บัดนี้เดี๋ยวนี้เอาเที่ยวเดียว
เพียเดียว
ผู้บริโภคเพิ่นก็เลยได้กินไข่ในท้องพร้อม
เขาเจ้าว่าแซ่บว่าซั่น <laughs> มันมีไข่ มันต้องมีไข่เต็มท้อง มันยังไข่เต็มท้องเด้
โอ้ย มันก็แม่นล่ะเนาะ คันมันเบามันก็บ่เป็นตากินเนาะแม่เนาะ
จ้า
ขายกับแม่ค้าก็มีมาเรื่อยๆ อยู่ มารับซื้อวันเถาะ
แล้วก็ส่งไอ้นั่นถามเรื่อยอยู่ เฮาก็หา เฮาก็บ่แม่นว่าอยู่เบิ่งหม่องเดียว เฮาก็หาไป ค่อยหาไปเรื่อยๆ ว่าเฮาสิยั้งอยู่นำแม่ค้านะ
แม่ไปถามหานำตลาดบ่หรือจั่งใด
ถามนำตลาด นำไอ้เมืองทอง นำหยังจั่งซี้น่ะ
โอ้ ได้เข้าไปในเมือง ไปถามเขาเจ้าคือกัน
จ้า
มีบ่แม่ตลาดเมืองทองเจริญศรีอุดร เขาเจ้ามีหม่องรับซื้อบ่
มี มีอยู่
เฮาต้องไปติดต่อ ไปถามจั่งซี้ติ
เฮาน่ะ เฮาเคยส่งจิ้งหรีดให้เขาแล้ว เฮาก็เลยรู้
โอ้ รู้จักกันมาก่อน
แม่น
เพิ่นเป็นพ่อค้า คือว่าเพิ่นรับซื้อไว้แล้วก็กระจายให้รายย่อยจั่งซี้ติแม่
จ้า จ้า แม่น เขาเป็นแม่ค้า รับซื้อ เขารับซื้อแม่งทุกชนิดนั่นแหละ
อ๋อ
แต่ว่าเขาให้เขาแหน่ แล้วก็ขายนำบ้านแหน่
ก็พอได้อยู่
จ้า พอได้
โอ้ย เบิ่งครับพี่น้องครับ ก็เรียกได้ว่า แม่ลาวก็ คือแนวทางหลายๆ คนนี่ เขาเจ้าก็ใจออกว่ามันหาตลาดบ่ได้ แต่ว่าแม่คิดว่าแม่ก็เฮ็ดไปเรื่อย
จ้า เฮ็ดไปเรื่อยๆ พุ้นละ เฮ็ดจนเมื่อยพุ้นละ
ๆ มีจักคอกแม่ตอนเฮาเฮ็ดอยู่ช่วงนี้ ได้ลดลงบ่
ก็สามสี่คอกอยู่เด้จ้า ก็บ่ได้ลดเด้ ก็มันก็มีอันตัวน้อยนำ เฮาก็สิผสมตัวน้อยนำ มีตัวน้อย ตัวใหญ่แล้วก็ตัวน้อย มันสิมีสองคอกใหญ่
ปัญหาหนึ่งที่เกิดที่ว่าเว้ากันมาเรื่อยๆ เนาะ เรื่องว่ามันเป็นเลือดชิด มันโตหลอด แม่มีปัญหานี้บ่
ของแม่นะ ก็มีแหน่อยู่เด้ ตัวน้อย ของแม่บ่ทันได้ไปผสมสาย ขอไปผสมสายพันธุ์ของคนอื่น
เฮาเอาแต่คอกเก่า
แม่น เฮาเอาคอกเก่าของเฮา เฮาหมุนของเฮาเลย
แม่คิดว่ามันเป็นปัญหา เพราะว่าคอกเก่าบ่ ที่มันโตน้อยโตหลอดลง มันสิเกิดจากภาวะเลือดชิดจั่งซี้บ่
บ่ดอก ของแม่ แม่ว่าบ่เป็นดอก เพราะว่าแม่ก็เฮ็ดแต่พุ้นแหม
อ๋อ
แต่ทีแรกเลย บ่ทันได้เปลี่ยนสายพันธุ์เลยเดะนี่ เริ่มแรกเลย
บ่ได้เอาไข่ไปแลกกับคอกอื่นเลย
บ่ ไปแลกเขาเจ้า เขาเจ้าก็บ่ได้ <laughs> บ่ได้คืนเลย
<laughs> จั่งใด๋ยังว่าจั่งซั้น
ของเพิ่นแลก ของเพิ่นมันอันเลี้ยงกลางแจ้ง ฝนมันตก มันทั้งหมดมันขึ้นของเพิ่น มันเลยบ่ได้
โอ้ เพิ่นดูแลบ่ถึงว่าจั่งซี้ซะ
จ้า จ้า
เนาะ แนวหมู่นี้เพิ่นมักแดด เบิ่งครับพี่น้องครับ อันนี้อยู่ใต้ชายคา แต่ว่าแม่ลาวก็ใส่สังกะสีเนี่ย สังกะสีแผ่นใส เพื่อสิให้แสงเพิ่นลง อันนี้เฮาก็หมดปัญหาเรื่องว่าฝนเนาะแม่เนาะ
จ้า
ตั๊กแตนแนวนี้มันก็บ่คือตั๊กแตนธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บเด้ แซ่บ
ใหญ่เร็วพร้อม
เห็นบ่นี่ ตัวนี้มันกำลังออกปีกนี่
โอ้ย พี่น้องเบิ่งนี่ กำลังลอกคราบนี่นี่เพิ่นนี่
แม่น
อัตราการตายเป็นจั่งใด
ของแม่อัตราการตายคือเหยียบ
เท่านั้น บ่มีว่ากัดกันตาย บ่ว่าเป็นโรค
แต่ว่ามันอัน คันเฮาเอาขังๆ ใส่กัน มันก็กัดกันอยู่ แต่ว่าอันเฮ็ดอยู่จั่งซี้บ่เห็นว่ามันกัดกันเด้
แม่เคยได้ยินบ่ว่ามันเป็นโรค มันเป็นหยังตายยกคอกจั่งซี้ เคยได้ยินบ่
เห็นนั่นอยู่ในอันเฟซอยู่ แต่ว่าของแม่น่ะบ่ทันได้เจอ แต่ว่าก็บ่อยากเจอ
แม่คิดว่าเป็นนำหยังเอา
บ่แน่ใจ สงสัยสิเป็นนำหญ้าหรือว่าเป็นนำหยัง เขาเจ้า บางคนอาจจะว่าเอาหญ้ามา แบบเขาเจ้าฉีดหญ้าผ่านๆ จั่งซี้นะ คิดว่าเด้เนี่ย
มีละอองเคมี
แม่น ละอองเคมีน่ะ แม่คิดว่าเด้ แต่ว่าของแม่บ่ได้เป็นแหม ก็เลย มันก็เลยเป็นว่าดีอยู่
หาลางคนเพิ่นว่า โอ้ย มันเป็นโรคติดต่อคืองัวคือควายคือคนนี่แหละ เพราะว่านะ
บ่แม่นดอก คิดว่า เพราะว่าของแม่บ่เป็น
แต่ก็โชคดีว่าฟาร์มเฮาบ่ทันได้เจอหม่องนี้
แม่น แล้วก็บ่อยากเจอ
<laughs> ตลาดก็ไปเรื่อยๆ เนาะแม่เนาะ
จ้า ตลาดนะ ว่าแต่เฮามี
หาลางคนเพิ่นว่า โอ้ย เลี้ยงแล้วจักสิขายไส เลี้ยงแล้วจะผู้นั้นก็เลี้ยง ผู้นี้ก็เลี้ยงหั้นนะ
แต่ว่าเพียงแต่ว่ามันได้ราคาน้อยเท่านั้นล่ะ คันเฮาบ่ว่าได้ราคาน้อยก็โอเคอยู่ แต่ว่าเว้าพูดถึงเว้าน่ะ มันก็ไคกว่าอันจิ้งหรีดอยู่เด้
ไคกว่าจิ้งหรีดอยู่แม่นบ่
เพราะว่ามันบ่ได้ซื้อหัวอาหาร
เออ บ่ซื้อแต่เฮาก็ต้องปลูกหญ้านี่แหล้ว
แม่น ปลูกหญ้ามันก็ไคกว่าเฮาซื้ออยู่เด้ หัวอาหารมัน
แพงเนาะ
630
มี
จิ้งหรีดน่ะ ไปถามมึงพวกร่วมเกษตรพวกหยังน่ะ ของไอ้อันหยังก็เอราวัณน่ะ 7 พุ้นเด้
มันก็เลยกลายเป็นว่าเพิ่มต้นทุน
แม่น
แต่อันนี้เฮามีหญ้า แต่เฮาต้องเพียรว่า แม่ หญ้านี่เฮาได้เสียหญ้า เฮาได้ใส่ปุ๋ยบ่
โอ้ย เสียแล้วจ้า ได้จ้างเขาเจ้ามาเสียพุ้นเด้
เสียหญ้าออกจากหญ้าเนี่ย
แม่น ได้ไลฟ์สดอยู่ว่าบ้านเขาเจ้าเสียหญ้าออกจากมัน จากอ้อยเจ้าของเสียหญ้าออกจากหญ้า
โอ้ย ปวดพวก อันใดเฮาปลูกมันต้องมีมันเนาะแม่เนาะ
แม่น
อันใดเฮาเฮ็ดแต่ว่าคันปล่อยถิ่มมันงามของมันอยู่ดิ
แม่นอีหลี
โอ้ ฉะนั้นแล้วก็ต้องทำใจแน่
แม่น
เกษตรกรเฮาเบิ่งพี่น้องครับ นี่เพิ่นเฮ็ดเป็นฮาวเชือกอันนี้มา เนี่ย ให้เพิ่นได้โหน ให้เพิ่นได้ลี้ เนี่ย
ออกกำลัง
เขาก็พยายามจะอิงธรรมชาติหลายที่สุดเนาะแม่เนาะ
แม่นจ้ะเฮ็ด
เพื่อเพิ่นจะอยู่ได้
แม่น
นะครับสำหรับพี่น้องที่คิดยากเรื่องการตลาดเอาแม่แนะนำจักหน่อยดูการตลาดนี่เอา
นำออนไลน์นำโทรศัพท์เฮานั่นล่ะอยู่นำเฟซนำหยังเฮานั่นล่ะ หาเลยเพิ่น ผู้รับก็รับอีหลีแต่ว่าผู้ตั๋วก็หลาย
เอายังมีอีกอยู่
มีเขาเจ้าได้ลงว่ากันอยู่
เป็นยังไงแม่
เห็นมันอันส่งให้กันก็บ่ได้ยังจั่งซั้นจั่งซี้เขาเจ้าเห็นว่ากันอยู่แต่ว่าของแม่น่ะ บ่ทันได้เจอดอกแต่บ่อยากเจอ
<laughs> หมายถึงว่าผู้ซื้อนี่ติตั๋วผู้ขายคือจังได
ผู้ซื้อก็ตั๋วผู้ขายก็ตั๋วกัน
เนี่ย
เห็นเขาบอกในเฟซว่าจักสิแม่นบ่แม่นคือแม่นหน้าม้าก็บ่รู้
เรื่องเล่าของการขาย โลกปัจจุบันเขาใช้สื่อออนไลน์
ซื้อออนไลน์นำ
นะครับ
เรื่องของเฮาก็มีเฮาเคยขายจิ้งหรีดเฮาก็เลยมี
มีขาเก่าวางสิซะ
ขาเก่า
ก็พอรู้จักกัน
แม่นจ้ะ
พอเว้ากันได้
จ้า
นะครับถ้าเขาขายให้ดีลเลอร์ ราคาอาจสิน้อยลง
แม่น
แต่มันก็ชัวร์พอเขาได้ขาย
ชัวร์เฮาก็รู้จักเขาแล้วเนาะ
ตลาดนำบ้านยังได้เรื่อยๆบ่แม่
ก็ได้อยู่เดะก็ได้ขาย เฮาคันเฮาขายอยู่นำบ้าน แหน่เฮาก็ไปปล่อยพู้นแหน่มันก็เจื้อกันอยู่
โอ้
เจื้อกันอยู่กับของเฮา
เฮาติดต่อตลาดในเมืองไว้ คันมีเฮาก็ไปส่งพุ่น ได้บอกเพิ่นล่วงหน้าบ่แม่
บัดเฮาสิเก็บเฮาก็บอกเขาเขาก็สิมาเอาเฮาก็บอกว่า มื้อนี้พร้อมออกแล้วเด้อเขาก็ให้ลูกน้องเขามาเอา
โอ้เขาเจ้ามารับนำ
เขามาเอาอยู่เรือนพี้แหล้ว
เอาก็ดีแท้
จ้าเขามาเอาอยู่เรือนเลย
โอ้ ให้ว่าตอนนี้
แล้ว
แม่ขายโตก็ขาย
จ้า
ขายตัวนี่ราคาเอาตั้งไว้เท่าใดเอาณปัจจุบัน
เดี๋ยวนี้น่ะ ขายอยู่นำบ้านเฮาน่ะ400แต่ขายอยู่อั่นขานอกน่ะ300
เนาะ
จ้า
เพราะว่าเพิ่นเอาหลาย
จ้า
ถ้าไข่แม่สิขายเท่าใด
แม่น่ะขาย500
ตีไว้500
จ้า
แต่ว่าหน่อยหลายหลังไมค์เฮามาคุยกันเอา
จ้า
ประมาณนี้เนาะ
จ้า
นะครับพี่น้องครับสำหรับพี่น้องที่สิเป็นพ่อค้าแม่ขายก็ดีนะครับเป็นพี่น้องชาวตั๊กแตนเฮานี่แหละ
ติดต่อมาได้ล่ะ
อยากแลกเปลี่ยนเรียนรู้อยากเข้ามาเบิ่ง แม่ขอเบอร์โทรศัพท์อีกจักรอบได้ไหม
093 353 0314ยูโรฟาร์ม
นะครับ ยูโรฟาร์มติดต่อกับคุณแม่แดงนะครับ
จ้า
พิกัดฟาร์มเฮาอยู่บ้าน
โนนสำราญตำบลตาทองอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรปักหมุดเลยยูโรฟาร์มฮอดเลย
นี่เฮาก็ลงใน Google ไว้แล้ว
จ้า
ปักหมุดไว้แล้วนะครับพี่น้องครับจังใดก็แวะเข้ามาสอบถามกันนะครับมีพามาอัปเดตเรียกได้ว่าเป็นขาลงก็ว่าได้ในช่วงนี้
จ้าแม่น
แต่ว่าคันคนเฮาจริงจังอยู่กับมันมันก็ไปได้เรื่อยๆเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้าก็ค่อยไปเรื่อยๆเฮาจะอย่าก้าวใหญ่เฮาก้าวน้อยๆก่อน ช่วงนี้
คนเฮานี่ลงทุนหยังก็อยากให้มันปุบปับโลดเด้
จ้า
แม่นบ่
แม่น
คันเห็นว่าเขาได้หยังก็สิโห่ไปนำกัน
จ้า
หาลางเทื่อนะครับ มันอาจสิบ่คือความคิดเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
สีทอมๆ ศึกษาไปนำ เรียนรู้ไปนำ เริ่มจากมักกินซะก่อนผมว่า แม่นบ่
แม่น เจ้าของก็มักกินนั่นล่ะ เรื่องของเรื่อง นั่นก็ว่า ไอ้เบิ่งในอันนั่น จั่งว่า มันเป็นอันแบบว่า มันบ่คันได้มีคนเลี้ยงนะ ก็เลยว่าลองก่อน ก็ลองก่อนหมู่อีหลีล่ะ
โอ้ ก็ได้ ก็เคยได้มาคักละ
ก็ได้ ยอมรับว่าได้อยู่
ได้บักคักเลยล่ะ แรกๆ เนาะแม่เนาะ
<laughs> แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะ โอ้ย
เดี๋ยวนี้มันก็ลงแน่ก็ธรรมดา
จ้ะ
นะครับผม เอ้า พี่น้องครับ คลิปนี้นะครับ พาพี่น้องมาอัปเดตยูโรฟาร์มนะครับ สนจิตสนใจจังใดก็โทรสอบถามกับคุณแม่เพิ่นเบิ่ง ขอบคุณที่พี่น้องเข้ามาติดตามรับชมนะครับ ได้สาระความรู้นำกัน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณหลายๆ แม่ ขอบคุณครับ